ก็อดใจรอกันต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับในขณะที่อสังหาริมทรัพย์ของพัทยาตอนนี้มีสัญญาณการฟื้นตัวไม่ว่าจะเป็นคนชาวรัสเซียและคนจีนนะครับ นายชนินทร์ วานิชวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า CEO ของ Habitat Group บอกว่าเมืองพัทยานั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเป็นเวลานานนะครับและราคาอสังหาริมทรัพย์นั้นเทียบกันจริงๆก็ยังไม่สูงเกินไปทำให้มีความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะชาวรัสเซียและชาวจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะซึ่งภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในพัทยานั้นคนซื้อนี่จะเป็นคนชาวต่างชาติถึง 45% ส่วนอีก 55% เป็นคนไทยครับโดยเป็นการซื้อเพื่อการลงทุนปล่อยเช่าหรือว่าเป็นบ้านหลังที่ 2 รองรับชีวิตหลังเกษียณนะครับโดยอสังหาริมทรัพย์ที่รับความนิยมก็คือประเภทพูลวิลล่าและคอนโดมิเนียมส่งผลราคาพุ่งแรงขึ้นจากปัจจุบันราคาสูงสุดตารางเมตรละ 200,000 บาทคาดว่า 2-3 ปีข้างหน้าราคาจะกระโดดขึ้นอีก 30-40% ไปอยู่ที่ตารางเมตรละ 250,000 ถึง 300,000 บาทครับ